โบกธงโบกไม้โบกมือกันได้นะคะเริ่มแล้วค่ะกับขบวนคาราวาน วันนี้นะคะ เอาล่ะบีบแตรตอบรับเป็นสัญญาณด้วยนะคะบีบแตรตอบรับ มาแล้ว เสียงฟังชัดนะคะพร้อมแล้วกับคาราวานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อต20 นะคะ ค่ะบีบแตรตอบรับว่าปฏิบัติหน้าที่เต็มที่แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนในกรุงเทพมหานคร100 จุดนะคะหรือว่าต่างจังหวัด600 จุดรวมแล้ว 700 จุดเลยนะคะ เอาล่ะบีบแตรให้สัญญาณกันทุกคนเลยค่ะนี่แต่ละคันนะคะจะกระจายตัวกันไปในวันนี้นะคะ ทั่วกรุงเทพเลยนะคะ เข้าไปเช็คกันได้นะคะ ว่าใกล้บ้านท่านหรือเปล่าอยู่จุดไหนกี่โมง เข้าไปใน Line แอดนะคะโมบายพาณิชย์ค่ะนี่นะคะขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะคะขอ